วิธีทำนะครับแปลงผักเนี่ยหลักๆ เราก็ทำได้หลายแบบ เป็นไม้เป็นอิฐนะครับอิฐบล็อกนะรวมไปถึงนะครับวัสดุต่างๆ ที่สามารถตีกรอบได้ได้หมดเลย รวมไปถึงกระเบื้องเก่าๆแบบนี้ด้วย กระเบื้องเก่าๆแบบนี้นะครับ มันทำได้สองแบบ แบบแรกก็คือตัดแนวตั้ง มันจะได้ความแข็งแรงนะครับ แล้วก็ช่วงมันสั้นนะครับ ข้อเสียก็คือมันจะต่อไปเรื่อยๆ แนวตั้งเป็นเหมือนกั้นขอบไว้ วันนี้ผมก็ทำอีกรูปแบบหนึ่งก็คือ มีกระเบื้องเก่าๆครับที่เศษๆเหลือๆนะไม่ได้ใช้นะแทนที่จะทิ้งผมก็นำมาทำประโยชน์ก็คือทำแปลงผักบ้างนะครับ บินบ้างเงี้ยก็ไม่เป็นไร เราสามารถนะฮะตีกรอบไว้เพื่อไม่ให้ดินมันไหลออกนะและข้อดีคือแบบนี้เลย ดินในพื้นที่เนี่ยผมไม่ได้ปู ก็แสดงว่าผมเอาพวกปุ๋ยหมักนะครับ มาโรยๆเนี่ยให้มันสูงประมาณนึงเริ่มแรกนะ ประหยัดวัสดุนะครับ ก็เริ่มปลูกได้เลย แล้วหลังจากนั้นก็เติมมาเรื่อยๆมันก็จะสูงขึ้นเรื่อยๆนะครับ เราก็เอาดิน มาใส่ไว้ ถ้าในพื้นที่ใครนะครับ กลัวไม่แน่น กลัวไม่ดี เราก็ใช้ไม้ไผ่นะครับ ปักไว้อีกได้ เห็นไหมครับ ก็แข็งแรงเท่านี้นะครับ ได้เลย ทิ้งละ เอามารีไซเคิลใหม่นะฮะ มันก็จะคล้ายๆ แต่มันใหญ่กว่าก็คือเหมือนปลูกในกล่องโฟมเห็นไหมครับ ก็สวยเลย แล้วก็ได้กินจริงโดยไม่ต้องใช้สารเคมีนะครับ แล้วก็เป็นการ นำขยะนะครับ มาให้เกิดประโยชน์